นี่ครับให้ดูบรรยากาศในตลาดที่เมืองนางชเวนะครับรัฐฉานประเทศเมียนมา
ของเยอะมากเลย
นี่ของเยอะมากเลยอุ๊ยมีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี
สบายดีค่ะ
<laughs> โอ้พี่เขาพูดไทยได้
กล้วยกล้วยกล้วย
อ๋อ 800
800
800
800
800 <laughs> มิงกะลาบายูเซ
<laughs>
ยูเซเมียนมาเซ เอย ยูเมียนมาเซ
เมียนมา language
เมียนมา
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
<laughs>
พูดไทยเก่ง
โคตรพีค
ไม่เข้าใจ พูดภาษาอังกฤษตั้งนานฟังไทยออก
ไม่เข้าใจเลยนะ
ไม่เข้าใจ ตกใจ พูดภาษาอังกฤษตั้งนาน
โคตรพีค
เขาเรียกว่าอะไร
พม่าเหรออย่าเปี้ยเชียน
แฟชั่น
แป๊ะเฉียน
พม่าอย่าเปี้ยเชียน
แป๊ะเฉียน
บอกว่าเขาเป็นเชียน
กระเป๊ะเฉียน
อย่าเปี้ยเชียน
กับแฟชั่นอ๋อโอเค
กระเปียเฉียน กระเปียเฉียน
ใช่
อ่า
กระเปียเฉียนเอ้า
<laughs>
เขาเรียกกล้วยอะไร กล้วย กล้วย
กล้วย
ใช่กล้วย
กล้วย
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 อร่อย
กล้วย
อร่อยสุดเชียวเลย
<laughs> คุยกันตั้งนาน
พูดไทยได้ก็ไม่บอก ให้คุยภาษาอังกฤษตั้งนาน
<laughs>
พูดไทยได้ก็ไม่บอก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากกินเลยกินเลย
ขอบคุณมากครับ
กิน
<laughs> นี่
อุ้ยลูกใหญ่มาก
เป็นลูกคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมนะ
ให้ทุกคนดู 802 4 6 8 10 10ลูก
เออนี่ เยอะมาก เออ เดี๋ยวมาลองกินดู
อันนี้เป็นกล้วยที่เมียนมานะคะ
นี่
อุ้ยลูกใหญ่มาก
โอ้
นี่
ใหญ่มาก
มีกะลาวาสวัสดีค่ะ
<laughs>
พูดชัดด้วยนะ พูดชัดด้วยนะ แล้วก็ไอ้นี่ตั้งนานภาษาอังกฤษตั้งนานเมียนมาเซเมียนมาเซอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจนี่คือโอ้รู้เลยรู้เลย
ลาเด ลาเด
ขอบคุณค่ะ กินเลยกินเลยโอ้พูดชัดมาก
กินเลย
ไม่ต้องบอกให้ไม่ต้องคุยภาษาอังกฤษให้เหนื่อย
เออ เป็นยังไง
หวานอร่อย อร่อยมาก อร่อย ต่อไปก็ พูดภาษาไทยก่อน เมียนมาเซเมียนมาเซ
มิงกะลาวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร
ชื่อมนค่ะ
มน
มวนมวน มน มน มวน
มน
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 มน มนดาว
ดาว
ยินดีที่ได้รู้จักเอ้ย ขอบคุณค่ะ
เออ ไป
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดไทยชัดมาก
พูดไทยชัดมาก ขอบคุณค่ะ
เออ
พูดไทยชัดมากแล้วก็เมียนมา say เมียนมา say อยู่ ทุกคนว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ ห่อหมกหรือเปล่าของหวาน
How much หอม 300 300 อยากรู้
300ประมาณ4 บาท
300
300ประมาณ5 บาทนี่นะครับเป็นคล้ายๆห่อข้าวต้มผมว่าข้าวต้มแน่นอน
ใช่ไหมลุงว่าข้าวต้มเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นห่อหมกจะไม่ห่ออย่างนี้ นี่300ใช่ไหม
ใช่ อยากรู้ ทุกคนมาทายกันว่ามันคืออะไร
เป็นข้าวต้มหรือเปล่า
อยู่ที่ตลาดเมียนมานะคะ
อันนี้ตลาดนางชเวนะครับอยู่ที่รัฐฉานประเทศเมียนมานี่เจสตินบาแด
เจสตินมาแด
โอ้นี้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ อุ้ยข้าวต้ม
โอ้ข้าวต้มโอ้ดูไส้ดิ
เมียนมา
กล้วยเริ่ม
say
เมียนมา
เมียนมา say
မြန်မာစာ banana
banana banana banana
โอ้ดู
ข้าวต้ม
กล้วยเยอะมากเลยอ่ะ
banana banana ของเราก็ข้าวต้ม
<laughs> ไทยแลนด์ข้าวต้ม
ไทย say ข้าวต้ม ข้าวต้ม
ไทยแลนด์ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้ม
<laughs> ลองกินดู มีกล้วยปะ
กล้วยเต็มเลยลุง
ผมว่าอยู่ดูดิข้าวต้มเมียนมา5 บาทกล้วยเต็มเลย
แต่มันหวานน้อย มันหวานมันหวานน้อย
แต่จัดเต็มไปด้วยกล้วย
ใช่
นี่ให้ดูขอดูเนื้อหน่อยขอดู texture ของข้าวต้มหน่อยอันนี้เป็นข้าวต้มที่เมียนมานะครับ
อยู่ในตลาดนะคะ
ขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อยเป็นยังไงอันนี้นี่เห็นไหมครับเต็มไปด้วยกล้วยเลย
ใช่
กล้วยเยอะมาก
ข้าวมีนิดหน่อย แต่กล้วยเยอะเต็มเลย
รสชาติเป็นยังไง
มันหวานหวานมันมาคล้ายๆบ้านเราเลยลูก
มันๆใช่ไหมเต็มไปด้วยกล้วยเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือ5 บาทนะครับ เยอะมากเลย
ได้สองอัน
ได้2 อันเนี่ยสองฝั่ง
อุ้ยสตรอเบอรี่
อุ้ย
မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ
How much?
တထောင်
1,000
1,000 1,000.
อ๋อ 1,000 ก็ประมาณ16 บาท
16
ใช่เฮ้ยถูกมากเลยนะ เนี่ย
1,000 ว้าว
โอ้ถุงหนึ่งนี่16 บาทนะครับเนี่ย 1,000 จาร์ดประมาณ16 บาทถูกมาก
เมียนมา say เรียกอะไรต้องพูดภาษาไทย
Your language
ต้องพูดภาษาไทยก่อนเพื่อฟังแต่รู้เรื่อง
<laughs>
ဝါဦးဝါဦးလို့ခေါ်တယ်
ว่าอูว่าอู
วะอู วะอูอ๋อวะอู
ว่าอู นี่ทุกคนมันคืออะไร
เออ
ว่าอู
အဲတုတ်စားရ
อ๋อต้มสาหร่ายเหรอ
တုတ်စား
ต้มสา เท่าไหร่ how much อ่ะ
ဖိုင်ရတယ်
500
500อ๋อ
อ๋อ มันเต้าหู้หรือเปล่าเต้าหู้
เออเต้าฟู
โตฟู
อ๋อ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับนี่เป็นสตรอเบอรี่
สี่ ห้า
1,000 จาร์ดก็ประมาณ16 บาท
หก
เนี่ย
เจ็ด
ทั้งหมดนี้นะครับ16 บาทสตรอเบอรี่นะครับเนี่ยถูกมากอยู่ที่
แปด
เมืองนางชเวนะครับรัฐฉานประเทศเมียนมา
เก้า 10 โอเค
<laughs> แม่ค้าก็ลุ้น เอาดาวเดี๋ยวมาลองกินเลย เดี๋ยวมาลองกิน
นี่สตรอเบอรี่ที่เมียนมาค่ะทุกคน
เออ
อุ้ย ว้าว
โอ้ลูกใหญ่มาก
ครบไหมโอเค
โอเค โอเค
นี่
<laughs> นี่ ลูกใหญ่มาก
อุ้ยสีสวยมาก เนี่ยฉันว่าอากาศเย็นๆน่าจะอร่อยน่าจะฉ่ำ
เออ ลองกัดดู ลองกัดดู
เฮ้ยสวยมากอ่ะ
เออ เป็นยังไง
หวานอยู่
<laughs>
มันหวานฉ่ำ
Good <laughs> เออ
มันจะเปรี้ยวหน่อยๆนะถ้า
อมเปรี้ยวต้องไปจิ้มกับน้ำเออ
จิ้มเกลือจิ้มกับพริกเกลือ
จิ้มเกลือจิ้มเกลือ
เจสตินบาแด
นี่ถูกมาก 16 บาท
บ๊ายบาย
เออ เป็นสตรอเบอรี่ที่แบบราคาไม่แพงเลย โอ้โห ตลาดคึกคืนมากตอนเช้าๆ <laughs> แต่ไอหลังคานี่มันตีหัวเราตลอดเลย <laughs> อะไรอ่ะ
ไอ้ตาช่างเขาจะใช้เป็นแบบนี้ช่าง
อ๋อเนี่ยตาช่าง ชอบความแบบตลาดตอนเช้าๆเนี่ยที่นี่แบบสะอาดเนาะ
ขมิ้นค่ะ
เห็นไหมดาว เห็นตามพื้นไหมครับ สะอาดมาก เป็นตลาดที่สะอาดมากๆเลย
อันนี้น่าจะเป็นพวกถั่วพวกอะไรแน่เลย
เออเฮ้ยนี่อะไรดาวโอ้ดาวนู้น มันเริ่มเลยอะ
ทานตะวันลูก
เป็นการเดินตลาดที่หนาวมาก
ลมพัดแรงมาก
เออ โอ้โห ดาวดูนี้ เม็ดทานตะวันมันเริ่มเลย
อันนี้ก็ถั่
เออ มิงกะลาบ่า
วเขียวมิงกะลาบา
<laughs>
อันนี้เข้าไปทำอะไรอะลูกทอด
ไอ้นี่ไงถั่วเน่าเปล่า
อ๋อ
เออ นี่ถั่วเน่านี่ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะลูกอ๋อขนมแน่เลย
ขนมป่ะ อันนี้คล้ายๆอันนี้ป่ะเปียกปูนป่ะเอ้ยคล้ายๆเนี่ยหม้อแกง ผมไม่แน่ใจว่าขนมหรือเปล่า นี่นะครับ
How much
เดี๋ยวให้ดู <laughs>
1,000
นี่แล้วเขาจะมาชั่งอย่างนี้
หอมมากเลย
มันหอมงาเนาะ หอมงา นี่ไง อ๋อ นี่ไงงา เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็นอยู่ขายในตลาด นี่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 
<laughs>
<laughs> โอ้
โอ
ได้เย้อะมากเลย
โอ้โห
โอ้
นี่
ว้าว ว้าว
<laughs> อ๋อเขาขายเป็นเขาชั่งเป็นขีด
1,000 เจสตินบาแด
นี่ จินซินมาเด
เจสตินบาแด
<laughs> Thank you <laughs>
Thank you <laughs>
เดี๋ยวมาลองกินดู อันนี้เป็นขนมอะไรไม่รู้นั่นเนี่ย
ขนมอะไรไม่รู้มีใครดูแล้วรู้บ้างคะคอมเมนต์บอกหน่อยขายอยู่ในตลาดเลย
เออ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทย
ไทยไทย
ไทย <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดู
มันเนียนๆนึบๆว้าว
อืม อร่อย
อร่อยจริงๆอร่อยมาก
อร่อย อร่อยจริงๆครับ
อร่อยมาก
<laughs>
มันคือน้ำอ้อยอันหนึ่งนะที่เรากินเมื่อกี้อร่อยหนึบๆดี
อืม <laughs>
No China
เนาะ
ไทย
ใช่ เนี่ย
ไทย
หมดนี่ประมาณ16 บาท
16 บาท
นี่นะครับได้เยอะมากดูดิ
เออ
เดี๋ยวมาลองกินอีกเฮ้ยอร่อยอยู่นะ
เอาพี่ดู
เดี๋ยวลองกินอันไหนบ้าง
เมื่อกี้เรากินอะไรไปลองสีนี้หรือยัง สีขาว
เดี๋ยวมาลองดู
อันนี้เป็นมัน
อันนี้เป็นไง มันเดี๋ยวลองชิมอันอื่นดูบ้าง อันนี้เป็นขนม
อันนี้เหมือนขนมปังใส่น้ำอ้อย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้างครับมีคนเมียนมาดูอยู่ไหมใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์หน่อยดาวชอบอันไหนอันนี้แน่เลย เห็นลูกคุณลุงเขามาสั่งอันนี้เนาะ
เนี่ยอันนี้อร่อยเนี่ย
นี่ ที่เขากำลังตัดเนี่ยเดี๋ยวพาดู
อร่อยมาก ชัวเลย ชัวเลยชัวเลยชัวเลย <laughs> ถูกไหมทุกคนดาวพูดถูกไหม
ไม่รู้ เออ อร่อยนะ เราชอบนะอันนี้
ไป
เจสตินบาแด
เจสตินบาเด
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
บักทันบักทัน
บักทันเหรอ
พุทรา องุ่นนี่ไงสตรอเบอรี่ที่เราซื้อเมื่อกี้นี่
เออ มิงกันแล้วป่ะ
มิงกะลาว่ะเนี่ย What did it How much?
มาฮันเรด
100
เนี่ยเขามีขาย
อ๋อเราต้องเลือกเองเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
ลูกละ100ก็น่าจะประมาณ2 บาท
စီတီ
ซีติซีติ ซีติไทย say พุทรา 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 <laughs> มิงกะลาวา
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาวา
อันนี้เขาขายยังไงดาวลูกเล็ก
How much?
500ကျ
500 just for
อ๋ อ
one.
1 500
อ๋อถาดละ 500จาน
500 just
อ๋อนี่ไง
จะมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ 500
อันนี้เดี๋ยวเรามาลองซื้อ นี่พุทรานะครับที่เมียนมา โอ้ทั้งหมดนี้500 เหรอ8
500
บาท
500
โว้
โอ้
นี่ครับถาดนี้8 บาท
โว้
โอ้ได้เยอะมากนี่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 โอ้
500โอ้
นี่8 บาท
เดินตลาดมันเลย เจสตินมาแด
เจสตินบาแด
ขอบคุณค่ะ
ดาวลองชิมให้หน่อยลูกหนึ่ง นี่อันนี้เป็นพุทรา
พุทรา
นี่
ลูกเล็กๆเนี่ย
ซีดี ซีซีตีอ๋อ
ซีดี ซีดี ซีดีซีดี
นี่มาลองกินดู
หวานอร่อยกรอบ
กรอบใช่ไหมเสียงกรอบมากเลยอ่ะ
หวานกรอบ
เออนี่ให้ดู เขาขายผลไม้นะครับ เต็มเลย <laughs> ดูน้องเขาจะชอบเธอแล้วดาวแล้วเนอะ <laughs>
มีเด็กเดินตาม
ไป
ไป
เจสตินบาเด
เจสตินบาแด
<laughs> เฮ้ยนี่ขนมเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
อะไรหรอ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ปากหม้อ
เหรอ
ใช่
เออ
อันนี้หม้อแกงแน่เลยที่เรากินตอนนั้นน่ะที่แบบมีข้าว
คล้ายๆเออ
How much How much
อ๋อโอ
100 โอ้เอ้านี่ล่ะ
้
100 เออโอเค
เดี๋ยวมาลองกินดู
100 one อันนี้
นี่นะครับเป็นขนม
and one and one and one
<laughs>
โอเค 300
โอ้300เองหมดนี่เดี๋ยวเรามาลองชิม มิงกะลาบะ
300 မင်္ဂလာပ
<laughs>
ါ you ลาเต้ลาเต้ ลาเต้
นี่นี่ครับเป็นขนมแบบนี้นี่ผมซูมให้ดู
ใครรู้บ้างเขาเรียกว่าอะไร
นี่เป็นขนมที่เมียนมา
อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน
ไม่รู้อ่ะนี่
တပန်းဘူး
แบมบู
Bamboo อ๋อหน่อไม้หมกหน่อไม้
อ๋อเป็นไม้ไผ่ อ๋อ
ฮะ
<laughs> ชิลลี่อ๋อ
Chili
หมกหน่อไม้ใส่พริก อ่า
Chili
นี่ โอ้
โอ้ชิมได้
มาลองชิมดูยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
มันออกเปรี้ยวๆหน่อไม้ดอง
เป็นยังไง อ๋อหน่อไม้ดอง อ๋อแบมบูนี่
Bamboo
อ๋อ นี่นะครับ ชิลลี่อ๋อโอเค
Chili
อาดาเดี๋ยวมาลองชิมขนมดู
นี่
อันนี้เป็นขนม
ขนมที่เมียนมาค่ะทุกคน
ลองถามเขาหน่อยเขาเรียกอะไร Your language what is this
What is it you say
Your language
you language เมียนมา say
เมียนมา
စနိုမကင်း
สโนมากิ
สโนมาเกสโนมาเกสโนมาเก
ကြောက်ကြော
เจ้าจอ
เจ้าจ้อไอ
တာကူမောက်
กากุมะ
กากุมะ
တာကူ
ตากู
ตากู อ๋อ
ตากู ลืมแล้วหมด <laughs> พูดมาลืม
มาลอง <laughs>
เดี๋ยวมาลอง
เดี๋ยวมาลองชิมวันนี้ดูเนี่ย
มันคือสาคูบดมีความมันแล้วก็หอมเม็ดงาสาคูบดอันนี้วุ้น วุ้นอร่อย
เป็นไงบ้างวุ้น
วุ้นอร่อยหวานมัน
อันนี้เป็น
ข้าวบด
ชอบอันไหนสามอันนี้
ใส่ ชอบอันนี้
อ๋อนี่เหรอ
อร่อย
<laughs>
มันหวานหวานหอมเม็ดงา
บายบาย มิงกะลาบา
เอาสตรอเบอรี่ไหม เอาไหม
<laughs>
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เจสตินบายเด
เจสตินบาแด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> น่ารักมากเลย
ไป
นี่ครับให้ดูบรรยากาศในตลาดที่เมืองนางชเวนะครับรัฐฉานประเทศเมียนมา นี่น่าจะเป็นปลาที่แบบนากุ้งที่นี่ตัวใหญ่มาก
มีกุ้งด้วย ใช่
โอ้นู่นนู่นนู่นดาวดูเขาถือดูคุณป้าเขาถือ
โอ้ ว้าว
โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
มีกระบา
อันใหญ่มากนี่ปลาช่อนนาครับ
Facebook ထဲမှာတွေ့တယ်
<laughs>
ออนไลน์ yes it on Facebook
Yeah, it's Facebook. <laughs> มิงกะลาบา
yeah where มิงกะลาบา มิงกะลาบา
<laughs> นี่เห็นไหมครับเขาทำปลาช่อน
ไทยไทย
ใช่
ไทยไทย
<laughs>
say ปลาปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตองเมียนมา say
เมียนมา เงื้อเพ
กาแพ งับแพ
เงื้อเพ
งับแพ งับแพ
Football
อ๋อ ฟุตบอล
Food for food for
<laughs> นี่เห็นไหมครับเขากำลังทำเลยอันนี้เขาจะเอาเนื้อปลาตองเขาจะทำแบบนี้นะเขาจะเอาเนื้อออก
อ๋อ
แล้วก็ขูดเอาเนื้อเย้
Yes, online Facebook, yeah.
พี่เขาเคยดูดาวใน Facebook <laughs> อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงวิธีทำ
I go บาการ I go บากาม ยางกง
มันดาเล
อันน่ะมานาเล
<laughs> โอเค โอ้
Yeah, nice to meet you.
<laughs> ยูลา เด
Yeah, you lade lade
ยูลาเด
lade.
<laughs> อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาทำแป๊บเดียวได้มาแล้วเนี่ยไปเจสตินบาเด
เจสตินมาเล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เราดูใน Facebook
On Facebook.
<laughs> แฟน <laughs> นี่นะครับใครมาเที่ยวเมียนมานะครับลองมาได้นะครับ
คือตลาดนี้ของเยอะมากเลยทุกคนมีทั้งปลา มีทั้งผัก มีขนม แล้วก็พวกอาหารแห้งนี่เยอะมากเลยนะคะ
เป็นตลาดที่เมืองนางชเวนะครับรัฐฉานประเทศเมียนมานะครับเนี่ย
เป็นตลาดเช้านะคะทุกคน เออ